อากาศดี แดดดีอากาศดี แต่ก็ร้อนอบอ้าว <laughs>
เออไม่คุยกับคุณวินัย
ครับพี่อ๋อภรรยาถามว่าคุยกับใครใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมก็ดีแหละก็
เมื่อเมื่อวานนี้ผมผมได้ยินแฟนคุณวินัยอ่ะ
ครับ
แกแกพูดไม่ค่อยพอเลยนะ
ครับเพราะว่าครับเขาเอ่อสติปัญญาเขาเป็นแบบนั้นเองอ่ะเพราะว่า
นะ
พอสติปัญญาแต่ละคนนี่ต่างกันพุทธิทางปัญญาต่างกันแต่เราก็เมื่อก่อนนี้ผมเอ่อทะเลาะกันเพราะว่าบางทีเราจะให้เขาดีกว่านั้นนะแต่นี่เราเดี๋ยวนี้ผมปลงแล้วว่าคือเรื่องใครเรื่องเรื่องใครเรื่องของท่านเรื่องของฉันเรื่องของเธอ เรื่องใครเรื่องท่านไม่เกี่ยวกันเราจะให้เขาเป็นอย่างเรานั้นไม่ใช่ของง่ายเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ง่ายเราต้องปรับตัวที่เราใช่ไหมครับท่าน
ถูกต้องถูกต้อง
ครับอืมเขาก็จะมักอ่าโวยวายเออผมจำ
ผมนึกว่าเอ๊ะทำไมคุณคุณวินัยอยากจะไปเป็นตำเหมา
ได้ผม
เพราะเพราะเขาพูดไม่ค่อยเพราะเลย
ใช่ผมก็เป็นคนที่พอเขาพูดอย่างนี้แล้วผมก็เป็นคนที่ชักอยากอยากจะอยู่คนละที่อะต่างคนต่างอยู่
<laughs>
แต่ท่านสมหวังเคยบอกว่าอย่าคิดมากเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นสมเหมาพเนจรอ่ะผมจำคำพูดของท่านได้ท่านจำได้ไหมล่ะที่ท่านเคยบอกผมไว้อะเพราะเวลา
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เพราะเวลาผมกริ้วขึ้นมาที่ผมมักจะทำตัวแบบนั้นออกไปอยู่ตามลำพังปลีกวิเวกอ่ะเพราะผมเป็นคนไม่กลัวเป็นคนไม่กลัว
มันมัน
แม้ไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งในชีวิตผมก็ไม่
มันมันมัน ไม่มันไม่วิเวกเด็กคุณไปคุณวินัยไปเพราะความโกรธเนี่ย
ครับ
ไอ้ความโกรธกับความวิเวกมันคนละเรื่องกันนะคุณวินัย
ครับครับ
อย่าอย่าพูดเป็นแบบชาญบอลสันดิ
อ๋อครับต้องพูดใหม่ ใช่ต้องพูดอย่าอย่าทำตัวเป็นหนังคาวบอย
เออทำตัวเลียนแบบผมไม่ได้นะเพราะ คนอย่างผมมันมีคนเดียว
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าตามอย่างกันไม่ได้อะนะ ตามอย่างกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น ต้องไม่ตามอย่างกัน อืม ต้องทำต้องมีสติ
เอ๊ะเมื่อตอนแรกๆเสียงเสียงชัดดีนะจนพักพักพักนี้รู้สึก เสียงเสียงเบาเบาลงอ่ะ
เรียกว่าห่าง ต้องไม่ห่าง คือ ถ้าถ้าอย่างนี้ดีขึ้นใช่ไหม ฮัลโหล ได้ยินขึ้นไหมครับ แสดงว่า เครื่องไม่ค่อยดี
ไม่ตอนตอนแรกชัดนะตอนแรกตอนแรกเสียง
ตอนนี้ชัดไหม ตอนนี้ชัดไหมครับ?